หนาวคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินข้าวจี่นำกันเด้อจี่ข้าวจี่แก้หนาวพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวจี่ทาเกลือบ่ได้ทาไข่พี่น้อง มามา ข้าวจี่ฮ้อนๆ15องศาหนาวคักพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาหนาวแฮง แซ่บๆพี่น้อง นี่ข้าวโพดพี่น้องข้าวโพดนึ่ง กินข้าวโพดนึ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้าวโพดนึ่ง นี่นะ มีข้าวโพดนึ่ง แซ่บ นึ่งข้าวโพดไว้